สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
พอมีเวลาจักหน่อยบ่ครับเดี๋ยวนี้ลงโอ้อยู่ไสอยู่บ้านหรอบ่
อ่าเดี๋ยวนี้เลื่อนออกมาขายของแถวนี่แหละครับทั้งอุดรนี่แหละครับ
หืม อยู่เขตใดล่ะ
เอ่อแถวแถวกลุ่มพะวาแถวนี่แหละครับโนนสะอาดกลุ่มพะวามานี่แหละครับผม
ห่วยใกล้แล้วตัวใกล้สิมาฮอด พี่บุญรักแล้วตัวนี้
ครับผม
<laughs> เอาเป็นยังไงเมื่อคืนนี่หมานบ่
ก็พอได้ใส่อยู่ครับ
เออแปดเก้าตรงๆเนาะ
ครับผม
นะครับตำลาวออกเกินคนกระนวลพี่น้อง
ตามต่อ
ตามต่อตามต่อมือตามต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดบ้านนี้
วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
ถูกที่ยี่สิบเจ็ดเป็นยังไงคำนวณไว้เราไปครับอาจารย์
เฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนนะครับ
โอ้ หาแล้วมานี่มาเตรียมเขียนเด้อ
ค่ะ จังไดอาจารย์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่มั่นใจ คือเมื่อวัน
ครับมันใจมันใจที่เก้าเหรอครับ
มั่นใจคือเก่าเนาะ
ครับผม
ค่ะเอามีจังใดเนี่ยค่ะอาจารย์
อ่าเอาตัวจับคู่เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะจับคู่เลย
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสาม
หนึ่งสี่
หนึ่งสี
หนึ่งห้าหนึ่งหก
่ หนึ่งห้าหนึ่งหกบอกค่อยห้า
หนึ่งห้าหนึ่งหก
สองสามสองสี่
ครับ สองสามสองสี่
สองห้าสองหก
สองห้าสองหกครับ
สามสี่สามห้า
สามสี่สามห้า
สามหก
สาม
สามหกสี่ห้า
สามหกสี่ห้า
สี่หกห้าหก
สี่หก ห้าหก ห้า
สี่หก
เรียบร้อยครบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับผม
สามห้าสิบห้าสิบห้าคู่
เอาตัวเด่นมาเนี่ยอาจารย์ตัวเด่นตัวเด่น
ครับผม ตัวเด่นมีหาสามสี่สามครับ
ห้าสาม สี่สาม
ครับผมวิ่งรวดสามเลยด้วยครับ
วิ่งรูดสาม
วิ่งลูดไปที่สามเอามีสองคู่นะอาจารย์ที่เน้นเนี่ย
อ่า เน้นหลักสามเลยครับเน้นหลักสามเลย
โอ้เน้นแล้ว
ครับวิ่งรูดสามเลยครับ
ค่ะวิ่งรูดสามสามสี่สามห้าสามหกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับผม
สองสามหนึ่งสามจังเสีย ที่ติดที่ตัวติดสามเพราะว่าเด่นสาม
ครับผม
มักสาม
ค่ะ เด่นสามร่องนี่ยังอาจารย์
เด่นสามรองหนึ่งครับ
เด่นสามร่องหนึ่ง
ครับผม
เด่นสาม รองหนึ่ง อ่า ถ้าเซียนวิ่งเซียนแลนเซียนลูดก็ลูดสาม นะคะ
มั่นใจเจ็ดเปอร์เซ็นต์อาจารย์งวดนี้
มันใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อเกินคนกระนวลมือวัน พุธที่ผ่านมานั่นแปดเก้าตรงๆพี่น้อง นะครับถึงสิไล่คู่ไล่หางกับเขาดีเนาะอาจารย์เนาะเดินดีเนาะพ่อได้
ครับ
พ่อได้ค่าประตูอยู่
เดินดีครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่ดอก
ครับผม
หลายโตแต่มันเข้า
หลายตัวก็ยาว่าแต่เขาว่าสั้น
อืม กะยาว่าสั่นว่าแต่เข้าเพิ่นว่า
อืม
เป็นจั่งใดอาจารย์มี เอฟ ซี โทรหาหลายบ่
ก็มีครับผม
อืม
บางทีก็บ่ใครได้รับของเพิ่นหรอกครับเพราะว่าอยากขายของ
ค่ะเพิ่นก็เข้าใจอยู่อาจารย์ก็เคยเว้าอยู่ว่าคันอยากได้ก็ให้แต่ว่าสิ
ครับผม
อาจสิบ่ได้รับ ทุกสาย
ครับผม
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาเฮห้าทวนตัวเลขให้ อาจารย์เนาะคนฟัง
อ่าสำหรับตำลาวออกเกินวันที่สิบเจ็ด
เนี่ยสิบเจ็ดจังเลยนี่
ธันวาคม ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกเกินคนกระนวลนะครับผมงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมานั่น เข้าแปดเก้าตรงๆบานี่เด่นมาแล้วนะครับ จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกถูกต้องไหมครับอาจารย์
แม่นครับผม
แล้วว่าติดสองสองสามสองสี่สองห้าสองหก ถูกป่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ติดสามมีสามสี่สามห้าสามหก ติดสี่มีสี่ห้าสี่หก ห้าหก นะครับเตียนวิ่งลูดสามกับหนึ่งว่าสั่น นะครับเนี่ยนะครับ
เด่นเด่นสามรองหนึ่ง
เด่นสามรองหนึ่งวิ่งลูดได้เลยว่าสั่น มักชอบก็เอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาเอาตัวเลขมาให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อย โอ้ย
มันมึน
หาแนวมามือ
มันมึนมันมึน
เอานี่นะครับ ครับ
เออจังสันก็ได้เอาอาจารย์ไปแล้ว
ครับ ไปแล้วอ่ะ
ค่ะเรายากเนาะ
เราอยาก
ฮอดบ่ได้ลำได้ล่า
พอได้ลำได้ล่ากันค่ายากต้องเติมหมองว่าง
ค่ะ
เอาแนวมาหนุนท้ายนี่ เออนั่นแหละ ต้องขออภัยอาจารย์เกินเด้อพี่น้องเด้อเพอหายากตั้งแต่หมองว่างแล้วก็เลยไปแล้วก็ล็อกลูกค้าหลายดิ นะครับเราเป็นคนขายของพี่น้อง เราเป็นพ่อค้าพี่น้องต้องเข้าใจในจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่สำหรับแนวทางลาวตำลาวตำลาวยี่สิบเจ็ดธันวาคม อเกินสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ่อเข้ามาจ่อเข้ามานะครับว่ามัน มวยไทยแหละพี่น้อง จ่อเขาจ่อเขาห่าง บ่ห่างแล้วมือใกล้สิได้เขาดาวเขาดาวนะครับเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ค่า ห้าได้ไก่ จักโตสองโตเนาะพอได้หนึ่งสู่ลูกสู่หลานกิน
แปะซะ
พอได้แปะซะสู่ลูกสู่หลานกินเอากินปีใหม่ก็ให้แซ่บๆได้พี่น้องเด้อนะครับ ทำจิตใจให้สบายพี่น้องอย่าคิดอะไรให้มากนะครับอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะครับความสุขก็จะเกิดเอง นะครับพี่น้องไม่ต้องคิดมากคิดไปไกลนะครับอยู่จ่อๆของเฮาเนี่ยละความคิดจะไปไกลคิดมากไปหลายมันกับเปียงสมองพี่น้อง เอาจ่อๆเอา อยู่ปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันได้ก็โอเคแล้วเนาะนะครับ เอาปีใหม่ปีใหม่นี่กับพ่อใหญ่ห้าครับแม่รัดก็ ขออวยพรอำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเพิ่งจะเป็นเข้ามาใหม่ๆนี่ก็ ขอปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสุขภาพจิต สุขภาพกายแข็งแรง
เงินไหลกองทอง
เงินไหลกองทองไหลมาจะอึดจะอยากอย่าขาดอย่าเขินเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึง ทองเต็มกระเป๋าตุงเพิ่นว่านะบ่อึดบ่อยาก ความสุขอยู่ที่ไหนความสุขอยู่ที่ใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายนะครับถ้าร่างกายจิตใจบ่แข็งแรง นะครับเฮ็ดจังไดก็บ่มีความหมายพี่น้อง ที่ สุข สิทุกข์มันอยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยมีเงินหน่อยมีเงินหลาย บ่ได้ว่านะครับมันอยู่ที่ใจนะครับความสุขจะอยู่ที่ใจนะครับเอาเดินทางไปทางท้ายคลิปแล้วนะครับพี่น้องมันๆกันสุขุสุขคนนะครับ อยากได้เงินก็ขอให้ได้เงินอยากได้อีหยังก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ให้มีแต่ความดีความงาม อย่าได้มีทุกข์ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีสุขตลอดกาล และนานเทินเพิ่นผ้าวาเนาะพี่น้องเนาะสาธุสาธุเด้อคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาเดินทางไปไสมาไสตลอดปลอดภัยนะครับถ่ายคลิปแล้วพี่น้องช่วงมาหนึ่งครับขอบคุณและสวัสดีครับ